Ey, sorry nyanda barasa, nda takuti sampai di dada. Ngana kira tamu cemburu dengan apa pasangan baru.
Three, two, one, let's go.
A minha amiga Fran desce com o dedinho na boca, louca.
Đồ điên khùng.
จิตดีดี
อือหือกันแดดดีดีลายชี้เนี่ย เอ้ย เลมโบ้ทำไมหนูขี้แบบนี้เนี่ยทำไมไม่รู้จักอุ้ย
เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย
ขี้
โอ้โหอืมอร่อย
ขี้ ขี้ขี้ขี้แบบ
อร่อย อร่อย
ขอบ้างดิ ไม่ใช่อันนี้
หัวใจใช่เหรอ
ไม่ใช่ ขอคำว่ารัก
มีพระรามก็ต้องมีสีดา มีรจนาก็ต้องมีสังทอง มีขุนแผนก็ต้องมีวันทอง มีไกลทองก็ต้องมีตะเภาแก้ว มีหนุมานมีสุพรรณมัญชา มีพระเจ้าตาก็ต้องมีสุสาคร